มุกดาหารเด้อครับนี่ มามุกดาหารครับมื้อนี้ จังหวัดมุกดาหารนะครับ พุ่นแหละขึ้นไปทางนครพนมไปนครพนมต่อครับมื้อนี้ เนาะ มาอยู่แถวนี้ก็ทักทายเด้อ นครพนมนะครับผม จุดหมายปลายทางนครพนม มุกดาหารครับผมสวัสดีครับ ทางนี้ก็นาดำคือกันเด้อทางนี้ก็ดีเนาะ ทางนี้นาดำอยู่เด้อทางนี้เห็นอยู่ บรรยากาศยามเช้า อยู่บนรถครับ อยู่บนรถ ถ่ายบนรถครับผมเก็บภาพ ก็สิไวแน่เนาะ ฟ้าว ไปส่งของ คืนหนึ่งครับ มาคืนหนึ่ง นี่นาดำนี่ครับ นี่ มันอะไรมัน โอ้นาดำ เห็นบ่ครับ นาดำเลยเนี่ย